โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ยี่สิบ Pay Life นะครับ แบบประกันที่ เอ่อ มีความคุ้มครองนะครับ ส่งเบี้ยระยะเวลา ยี่สิบ ปี แต่คุ้มครองระยะยาวไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ เรามาดูว่าตรงนี้เบี้ยแบบประกันแบบนี้เป็นแบบไหนนะครับ ชื่อเป็นทางการของเขานะครับ ก็คือ เอ เอ ตลอดชีพชำระเบี้ยประกันภัย ยี่สิบ ปี แบบมีเงินปันผลนะครับ แบบนี้นะครับ รับประกันอายุที่รับประกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง เดือนนะครับ ถึง หกสิบห้า ปีนะครับ ทุนประกันขั้นต่ำที่ลูกค้าจะทำได้นะครับ ก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับ การตรวจสุขภาพ เอ่อ สุขภาพนะครับ ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์การพิจารณานะครับ รับประกันของบริษัทนะครับ เอ่อ เบี้ยประกันก็คิดตามเรทอายุนะครับ ก็แบ่งเป็นชายหญิงนะครับ ตามตารางข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนลดเบี้ยประกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วง อ่า น้อยกว่า สองแสนห้าหมื่น ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มีส่วนลดนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งแต่ สองแสนห้าหมื่น ขึ้นไปของทุนประกันชีวิตนะครับ ก็จะลด หนึ่ง บาทนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับว่า แบบประกันแบบนี้เป็นแบบไหนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ลูกค้ายกตัวอย่างเช่น ลูกค้าอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ อ่า ลูกค้า เพศชายนะครับ อายุ สามสิบห้า ปี นะครับ ต้องการทำทุนประกันชีวิตที่ หนึ่ง ล้านบาท นะครับ แบบประกันแบบนี้จะตอบโจทย์ยังไงนะครับ ก็มาที่ลูกค้าอายุ สามสิบห้า นะครับ ลูกค้าจะชำระเบี้ยประกันนะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ อ่า บวกกับ สามสิบห้า ก็เป็น สี่สิบห้า ห้าสิบห้า นะครับ ก็คือจะคุ้ม อ่า จะชำระเบี้ยไปถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี นะครับ ก็คือ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง ก็คือการส่งเบี้ยชำระเบี้ย ยี่สิบ ปีนะครับ ลูกค้าชำระเบี้ย ยี่สิบ ปี แต่ความคุ้มครองชีวิตของเขานะครับ ก็คือไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลย ก็คือคุ้มครองยาว แบบประกันนี้ครับ เป็นแบบประกันที่มีเงินปันผลนะครับ ตั้งแต่ปีที่สองขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ สามสิบห้า ใช่ไหม พออายุ สามสิบหก นะครับ สามสิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่อายุ สามสิบหก นะครับ ลูกค้านะครับ เขาจะเริ่มมีเงินปันผลนะครับ ยาวเลยครับ เงินปันผล ยาวไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า แต่เขาชำระเบี้ยแค่อายุ ห้าสิบห้า นะครับ ยี่สิบ ปี หยุดชำระเบี้ยแล้วนะครับ แต่ว่าเงินปันผลเนี่ยยังเดินทางไปถึง เก้าสิบเก้า ปี นะครับ เงินปันผลตรงนี้นะครับ ไม่การันตีกับลูกค้านะครับ ก็คือเป็น อ่า ได้จากผลประกอบการของบริษัทนะครับ ว่าในแต่ละ แต่ละปีนั้นๆนะครับ บริษัทได้ อ่า กำไรจากผลประกอบการเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะเป็นปันผลมาให้กับลูกค้านะครับ นะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ ในแบบประกันแบบนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง อยู่ครบสัญญานะครับ ครับ อยู่ครบสัญญานะครับ เป็นเงินออมด้วยนะครับ เป็นเงินออม เป็นเงินออมนะครับ เมื่ออยู่ครบสัญญานะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งล้านก็คือทุนชีวิตที่ลูกค้าทำนะครับ บวก เงินปันผล ก็คือตรงนี้นะครับ บวกกับตรงนี้นะครับ เงินปันผล กรณีที่สองครับ กรณีข้อที่สองที่ลูกค้าจะได้ครับ ก็คือกรณีเสียสูญเสียนะก็คือการสูญเสียก็คือเสียชีวิตนะครับ ลูกค้าก็จะได้ตามนี้เหมือนกันครับ ก็คือทุนบวกเงินปันผลนะครับ ได้แบบนี้เหมือนกัน นะครับ เรามาลงคำนวณดูเบี้ยนะครับ เพราะว่าทุนชีวิตของโจทย์เขาให้มาว่า เพศชายเนาะ เพศชายอายุ สามสิบห้า ปี แล้วก็ทำทุนที่ หนึ่งล้าน นะครับ ตารางเขาว่ายังไงครับ ก็คือ ผู้ชายนะครับ อายุ สามสิบห้า เรามาดูตารางครับ ก็ตรงนี้นะครับ ผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปี นี่นะครับ อายุ สามสิบห้า นะครับ ผู้ชายก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ใช่ไหมครับ อ่า ต้องบอกก่อนว่าการหาสูตรของการคิดเบี้ยเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ทุน ทุนนะครับ คูณนะครับ จำนวนเบี้ย อ่า เบี้ยจ่ายนะครับ เบี้ยประกัน ก็คือ ณ ตรงนี้ก็คือทุนคูณ อ่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุด ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็หาร หนึ่งพัน นะครับ สูตรจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า พูดง่ายๆก็จะเป็น ดูสังเกตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ทุนก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านนะครับ คูณด้วย ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็มาหารพัน แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะครับ ทุนนะครับ หนึ่งล้าน นะครับ แล้วก็คูณด้วย นะครับ ทุน หนึ่งล้าน คูณด้วย ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด คูณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็หาร หนึ่งพัน เท่ากับ นี่คือเบี้ยของคนอายุ ยี่สิบห้า เอ้ย สามสิบห้า ปีนะครับ ก็เบี้ยของเขาก็จะเท่ากับ สองเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้คร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ แต่เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้นี้เราบอกว่าตั้งแต่ ทุนประกันที่ สองแสนห้าหมื่น ขึ้นไปจะมีส่วนลด หนึ่ง บาท เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการคิดก็คือ นะครับ เราก็เอาทุนเหมือนเดิมนะครับ ทุน หนึ่งล้าน ทุน หนึ่งล้านตั้งนะครับ แล้วก็ เอาจำนวนส่วนลดนะครับของเขาเท่าไหร่ลดหนึ่งบาทใช่ไหมเขายี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับอายุสามสิบห้าเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดนะครับเราก็มาลบเลยนะครับก็มาคูณลบไปหนึ่งนะครับก็เหลือ ยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด ลบไปหนึ่งนะครับลบไปหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็มาหาร หนึ่งพัน เห็นไหมครับปกติจะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ใช่ไหม เราลบหนึ่งตรงนี้นะครับก็เหลือ ยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด นี่นะครับอ่าลองดูใหม่ครับตอนนี้ลูกค้าจะได้เบี้ยที่เท่าไหร่นะครับทุนชีวิตหนึ่งล้านนะครับ คูณ ยี่สิบหกจุด ห้าเจ็ด หาร หนึ่งพัน เท่ากับ เห็นไหมครับ เบี้ยที่ลูกค้าจะต้องจ่ายนะครับก็คือ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ใน อายุของลูกค้าก็คือสามสิบห้าปี เห็นไหมครับ นี่คือเราจะได้มาแล้วว่าเนี่ยถ้าลูกค้าเขาจ่ายไหมครับยี่สิบปีเห็นไหมครับ อายุสามสิบห้าปีแล้วเบี้ยตัวนี้ไม่มีการปรับเพิ่มนะครับจ่ายเท่านี้ตลอดยี่สิบครั้งเลยยี่สิบปี ก็คือ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คูณนะครับยี่สิบปีเขาจะชำระเบี้ยไปเท่าไหร่ครับ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมครับ ห้าสามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์นะครับเนี่ย สองหก ห้าเจ็ดศูนย์ คูณยี่สิบปีนะครับเท่ากับ ห้าสามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เขาส่งมาเท่านี้ครับแต่เขารับเท่าไหร่ครับหนึ่งล้านผู้รับผลประโยชน์หนึ่งล้าน วันนี้คือข้อดีนะครับของตัวนี้ก็คือส่งเบี้ยราคาถูกแต่คุ้มครองนะครับยาวไปถึงอายุเก้าสิบเก้าปีเลยนะครับ ระหว่างทางสมมุติว่ามูลค่ามันมีมูลค่าแล้วเนี่ยเราสามารถจะกู้ยืมกรมธรรม์ได้ด้วยยามที่เราเกิด ขัดสนเรื่องเงินขึ้นมานะครับเกษียณแล้วอายุมากขึ้นแล้วไม่มีเงินใช้เราจะกู้มาใช้ก็ได้เวียนคืนกรมธรรม์ออกมาใช้ก็ได้เมื่อมีมูลค่านะครับมากพอแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เห็นเราเห็นได้ชัดเลยว่าลูกค้านะครับส่งมายี่สิบปีเนี่ยยี่สิบครั้งเนี่ยเท่านี้เองครับแต่ว่าทุนประกันที่บริษัทเราให้นะครับก็คือหนึ่งล้าน แล้วข้อดีข้อหนึ่งคือสมมุติว่าลูกค้าเขาส่งมานะครับปีแรกๆปีหนึ่งปีสองปีสามนะครับแล้วเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ เขาเกิดจากไปก่อนนะครับเขาล้มลง คนข้างหลังเขาอะครับ ได้หนึ่งล้านตัวนี้ ทันทีนะครับ ผู้รับผลประโยชน์ นะครับนี่คือคุณค่าของอ่าทุนประกันนะครับที่แบบว่าเบี้ยถูกมากนะครับไม่แพงเลยนะครับในส่วนของเบี้ยประกันนะครับเห็นไหมครับนี่คือ เราสามารถมาคำนวณนะครับตามนี้ได้เลยเพศหญิงเพศชายนะครับตามนี้เลย แล้วก็อย่าลืมส่วนลดของลูกค้าด้วยนะครับว่าเขาทำทุนที่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดทำทุนอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น อย่างเงี้ยครับก็ไม่มีส่วนลดเราก็เอาจำนวนตัวเลขของเบี้ยตามขั้นอายุนะครับมาคูณได้เลย นะครับ หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ยี่สิบ ปีไลฟ์เราสามารถคำนวณเบี้ยโดยที่เราไม่ต้องใช้โปรแกรม iPost Plus นะครับใน iPad นะครับ แต่ถ้าเกิดมีโปรแกรม iPost Plus ใน iPad เรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องมาคิดคำนวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าในโปรแกรมเนี่ยทางบริษัทได้ทำมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาสามารถที่จะ คิดคำนวณเบี้ยออกมาเลยว่าใส่ขั้นอายุชื่อนามสกุลอายุต่างๆเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ใส่จำนวนทุนประกันเข้าไปนะครับ เขาจะคำนวณเบี้ยออกมาให้เลยนะครับ ตรงไหนที่แบบว่าอยู่ในส่วนลดเขาก็จะคำนวณออกมาให้หมดทั้งหมด นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นทุนประกันเฉยๆนะครับ เป็นแบบประกัน ยี่สิบ ปีไลฟ์เฉยๆนะครับ ที่มีเงินปันผลก็เลยไม่มีอะไรมากมาย ก็จะมีแค่เขาได้อะไรอย่างไรบ้าง ส่งเบี้ยเท่าไหร่ คุ้มครองไปถึงเท่าไหร่ มีเงินปันผลตั้งแต่ปีไหนจนไปถึงปีไหนนะครับ แล้ววิธีการ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับก็คือได้รับแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือ ไอ้ทุนชีวิตเนี่ยเขาสามารถเป็นเงินออมได้ แล้วก็ได้เงินปันผลระหว่างทาง และถ้าเกิดกรณีจากไปสิ่งไม่คาดฝันนะครับ เสียชีวิตเขาก็ได้เงินก้อนให้กับคนข้างหลังนะครับ นี่คือแบบประกันหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะอนุสัญญาเพิ่มเข้าไปเราก็จะมาคุยกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็คุยกันในเรื่องของ ยี่สิบ ปีไลฟ์ ทุนหลักก่อนนะครับ ให้ฟังก่อน ขอบคุณครับผม ถ้าติดปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะครับ